ฟืนไฟก็ต้องระวังครับคุณผู้ชม เมื่อคืนนี้ช่วงประมาณตีหนึ่งนะครับ ที่กาญจนบุรี ไฟไหม้ตลาดสดเทศบาลตำบลวังกะครับ เป็นตลาดสดใจกลางอำเภอสังขละบุรีเลยนะครับ กลายเป็นไฟไหม้ใหญ่ภาพเนี่ยน่ากลัวแบบนี้ครับ นี่ฮะ จุดเริ่มต้นเนี่ยคือกลางตลาดเลย หลังจากนั้นมันก็ลุกลามขยายวงกว้างไปทั้งตลาดหมดเลยครับ พยายามจะควบคุมเพลิงกันใช้เวลาอยู่สองชั่วโมงนะครับ สุดท้ายก็ควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ ทั้งหมดเนี่ยหนึ่งร้อยกว่าร้านค้าที่อยู่ในตลาดแห่งนี้ไปหมด แต่ก็ยังเคราะห์ดีที่ควบคุมเพลิงได้ ไม่ไปติดบ้านเรือนที่อยู่ข้างๆ เห็นไหมฮะเนี่ย เจ้าหน้าที่ต้องฉีดน้ำเลี้ยงบ้านเรือนแถวๆนั้นไว้ทั้งหมด ดีที่คือตลาดอยู่ตรงกลาง แล้วล้อมด้วยตัวบ้าน แต่เพลิงมันไปไม่ถึงบ้านครับ มีแม่ค้าอยู่คนหนึ่งก็อยู่แถวๆนั้นแหละครับ บอกว่าตอนแรกก็ได้ยินเสียง ก็คิดว่าคนเนี่ยมาจัดของเตรียมจะขายช่วงเช้า แต่สักพักตูมได้ยินเสียงคล้ายระเบิดครับ แล้วก็พรึบเดียววิ่งออกมาจากบ้านคือเพลิงเนี่ยลุกไปถึงหลังคาแล้ว อาจจะเป็นเพราะคือเป็นตลาดเก่าอายุมากกว่า ยี่สิบห้า ปี ส่วนใหญ่เนี่ยโครงสร้างเป็นไม้ครับคุณผู้ชม คาดการณ์ว่าไฟฟ้าลัดวงจร ระบบไฟเนี่ยคงจะใช้มานานอ่ะมันคงจะเสื่อม ก็เดี๋ยวตรวจสอบสาเหตุแล้วก็ความเสียหายอีกครั้งช่วงเช้าวันนี้ครับ
ค่ะ